แกประกาศลั่นเลยนะอาจารย์ชัชชาตินะบอกว่า ถ้าคิดว่าแก้ปัญหาไม่ได้ อย่าอาสามาเป็นผู้ว่า ถ้าจะมาเป็นต้องแก้ได้ ต้องทำได้ ต้องศึกษาเอาไว้ล่วงหน้า ปรากฏว่าอาจารย์ชัชชาติศึกษาล่วงหน้ามา 2 ปีแล้วครับ ก่อนที่จะลงสมัครนะ สมัยลุงตู่สู้สุดฤทธิ์สกัดไว้ได้ที่ 100 ครับ สมัยผู้ว่าอัศวินสู้สุดฤทธิ์สกัดเอาไว้ได้ที่ 100 ครับ ตอนนี้เนี่ยวิศวกรใหญ่ที่ศึกษามาอย่างดี มีกองเชียร์เป็นนักร้องเป็นนักข่าวเป็นนักการเมือง เป็นพรรคก้าวไกลทั้งพรรค พรรคก้าวไกลไม่ส่งใครลงไปแข่งเพราะกลัวตัดคะแนนผู้ว่าชัชชาติครับ ปรากฏว่าอาจารย์ชัชชาติทำได้ถึง 180 ตอนนี้ที่กรุงเทพเนี่ยนอกจากฝุ่น PM 2.5 ที่ฟุ้งอยู่ในนั้นนะครับ มันก็ยังมีเรื่องดี เพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยในอากาศเนี่ยก็ฟุ้งคละคลุ้งไปด้วยประชาธิปไตยนะครับ ผมขอให้นักประชาธิปไตยทั้งหลายแหล่สาวกก้าวไกลสาวกเพื่อไทยทั้งหลาย ให้สูดให้เต็มปอดครับ ไม่ต้องเสียใจครับ แม้ท่านจะได้สูด PM 2.5 เข้าไป แต่ท่านได้สูดประชาธิปไตยเข้าไปเต็มปอด ท่านได้สูดความเจริญเข้าไปเต็มปอดนะครับ ถ้าเลือดกำเดาท่านจะแตกและทะลักออกมาตายก็จงภูมิใจเพราะท่านได้ตายในคราบของประชาธิปไตย ท่านได้ตายได้อาบชโลมตัวไปด้วยประชาธิปไตยครับ ด้วยเลือดกำเดาของท่านเอง คละเคล้าคลุกเคล้าเอาไว้ด้วยกลิ่นหอมของความเจริญและประชาธิปไตย อันยิ่งใหญ่ที่พวกเราใฝ่ฝันถึง ปัญหาตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นี่นะเห็นไหมผมถึงตั้งหัวข้อว่าแก้ปัญหา PM 2.5 นะอย่าเก่งแต่ปากเห็นไหมอย่าเก่งแต่ปาก อย่าสร้างแต่ภาพเก่งนักไอ้ประเภทใส่เสื้อกล้ามไปเต้นฟิตเนสไปใส่รองเท้าแตะเดินถือถุงแกงเก่งหลายเอะอะที่ไหนก็สร้างแต่ภาพ พอเอาเข้าจริงแล้วไม่เห็นทำอะไร ตอนนี้จะทำอะไรได้ พวกเราคนไทยพี่น้องเราอยู่กรุงเทพก็ได้แต่เจ็บใจได้แต่ร้องไห้ละครับเห็นอย่างใดได้ก็สูดเข้าไปเลยครับ PM 2.5 คละเคล้ากับประชาธิปไตยคละเคล้ากับกลิ่นหอมฟุ้งของความเจริญล่ะครับ งานนี้เห็นอย่างใดได้